ผลไม้ 8 อย่างที่เหมาะสำหรับเด็กอายุ 6-12 เดือน มีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูทารกอยู่นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ ผลไม้ 8 อย่างนะคะ ที่เหมาะสำหรับทารก 6 เดือนถึง 1 ปี แต่ว่าที่ยกตัวอย่างมานี่มีประมาณสัก 4 อย่างนะคะ แล้วก็เด็กอายุน้อยกว่า 1 ปี แนะนำว่าทานน้ำผลไม้สำเร็จรูปเป็นกล่องแบบนี้ดีไหมนะคะ ไม่แนะนำนะคะสำหรับเด็กที่อายุน้อยกว่า 1 ปีที่จะให้ทานน้ำผักหรือผลไม้สำเร็จรูป ในช่วง 6 เดือนแรกเกิด แนะนำว่าให้ลูกของเราทานนมแม่หรือนมผสมนะคะ อย่างเดียว อย่าเพิ่งป้อนอาหารเสริม ถ้าไม่ได้อยู่ในคำแนะนำของคุณหมอ หลังจาก 6 เดือนขึ้นไปแล้วสามารถเริ่มรับประทานอาหารเสริม แล้วก็เริ่มรับประทานผลไม้ได้เลยนะคะ ผลไม้ก็จะช่วยนะคะให้ลูกเนี่ย เขาเรียกอะไร กระตุ้นนะคะ ระบบการเคี้ยวการกัดอะไรต่างๆนะคะ กระตุ้นให้ฟันเกิดมากขึ้นเร็วขึ้นนั่นเอง แล้วก็การให้ลูกทานผลไม้เนี่ยจะทำให้ลูกรู้จัก รสชาติหวานของน้ำตาลฟรุกโตสนะคะ ในผลไม้นะก็จะทำให้ลูกรู้จักรสชาติอาหารอย่างอื่นมากขึ้น ยกเว้นนมหรืออาหารเสริมที่เคยทาน คราวนี้เรามารู้จักกันนะคะ ว่าผลไม้ 8 อย่างนั้นมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะก็คือนี่เลยค่ะ มะละกอสุก นะคะ นี่คือบทให้ดู มะละกอสุกเป็นผลไม้ที่อยากแนะนำมากสำหรับเด็กที่เริ่มทานอาหารเสริมนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่มีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายอาจจะถ่ายยากหลายๆวันถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานมะละกอสุกก็จะช่วยเรื่องของระบบขับถ่าย ช่วยป้องกันเรื่องของท้องผูกได้ดีมาก อันที่สองนะคะก็คือนี่ค่ะ แตงโม นะ แตงโมก็สามารถให้ลูกทานได้ แต่ต้องล้างให้สะอาด มั่นใจนะว่าปลอดสารพิษ เพราะว่าแตงโมไงคะ เป็นผลไม้ที่มีน้ำเยอะ แล้วรสชาติหวานนะ ช่วยในเรื่องของกระตุ้นระบบขับถ่ายปัสสาวะ หรือว่าอุจจาระของลูกนั่นเอง อันที่3นะคะก็คือกล้วยค่ะ กล้วยจะเป็นกล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะ ถ้าเริ่มต้นแนะนำว่าเป็นกล้วยน้ำว้าสุกๆงอมๆก็จะดีคลูดเอารอบๆนะคะ หรือว่าเป็นกล้วยหอมกล้วยไข่ก็ทานได้เมื่อลูกเริ่มโตขึ้น นะ จะช่วยเรื่องของระบบขับถ่าย เพราะว่ากล้วยเนี่ยจะมีไฟเบอร์นะคะ มีเส้นใยที่ทำให้กระตุ้นระบบขับถ่ายนั่นเอง อันที่5นะคะก็คือมะละกอสุก อันนี้ก็คล้ายๆกับขอโทษนะคะ มะม่วงสุกนะคะ คล้ายๆกับมะละกอสุกนั่นเอง ลูกทานได้ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายนะคะ ช่วย ป้องกันลูกท้องผูกเนาะ แล้วก็ มะละกอสุกก็มีเบต้าแคโรทีนนะคะช่วยบำรุงเรื่องของสายตานั่นเองอันที่6นะคะก็คืออะโวคาโดผลไม้นี้มีประโยชน์มากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็กเนี่ยนะคะผลไม้อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่จำเป็นมีไขมันกรดไขมันที่จำเป็นสำหรับร่างกายของผู้ใหญ่หรือว่าลูกนะคะแต่ว่าอย่าให้ลูกทานเยอะจนเกินไปเพราะว่าอะโวคาโดก็มี ไขมันที่สูงนะคะมีแคลอรี่ที่สูงเช่นกันอันที่7นะคะคือแอปเปิลค่ะแนะนำทานแอปเปิลแดงนะคะยังไม่นำทานแอปเปิลเขียวเพราะรสชาติจะค่อนข้างเปรี้ยวแล้วก็เนื้อเขาจะแข็งมากกว่า แอปเปิลให้ลูกทานได้นะคะช่วงแรกอาจจะเริ่มที่นึ่งก่อนก็ได้แล้วค่อยมาบดให้ลูกทานเนาะเพราะแอปเปิลก็มีสารแพคตินนะคะเป็นไฟเบอร์ที่ช่วยในการย่อยอาหารนะคะบรรเทาอาการเรื่องของท้องผูกท้องเสียได้นั่นเองนะคะสำหรับผลไม้แอปเปิล เนาะแล้วก็ตัวที่8ก็คือองุ่นนะคะคุณแม่สามารถให้ลูกทานองุ่นได้เลยนะคะเนี่ยองุ่นเนี่ยให้ลูกทานได้แต่การทานองุ่นจะต้องแกะเปลือกออกนะคะแกะเปลือกออกแล้วก็ผ่านะคะผ่าองุ่น ออกมา แบบนี้นะคะแล้วก็เอาเม็ดออกอันนี้ให้ลูกทานได้เลยนะคะองุ่นก็มีประโยชน์ในส่วนของ มีโพแทสเซียมเยอะมีวิตามินซีนะคะช่วยทำให้เสริมภูมิต้านทานให้กับลูกของเรานั่นเองนะแล้วก็ ลูกของเรานะคะช่วง 6-8 เดือนนะคะผลไม้ที่ให้ทานแน่นอนเป็นผลไม้ที่เนื้อนิ่มสามารถบดยีนะคะหรือขูดเนี่ยให้ลูกทานจะทานได้ง่ายกว่านะถ้าเป็นส่วนที่แข็งๆก็อาจจะนึ่งก่อนเช่นแอปเปิลเนี่ยนะคะสามารถนำไปนึ่งก่อนแล้วค่อยมาบดให้ลูกทานได้เลยในช่วง 6-8 เดือนเนี่ยอาจจะเป็นผลไม้ที่ต้องบดนะคะอาจจะยีใส่ตะแกรงนิดนึงเริ่มได้นะคะตั้งแต่สัก 2-3 ช้อนนะคะถ้าเป็นน้ำก็เริ่มได้เลยนะคะตั้งแต่ประมาณสักครั้งละ2 ออน นะนี่คือช่วง 6-8 เดือนถ้า 8-10 เดือนนะคะฟันเริ่มขึ้นดีละเริ่มขึ้นเยอะแล้วก็ควรเลือกผลไม้ที่เป็นเนื้อนิ่มๆเช่นองุ่นเงี้ยก็ได้เช่นกัน ทำเป็นชิ้นๆให้ลูกเคี้ยวได้เลยนะชิ้นเล็กๆอาจจะทานได้ประมาณอาหารเสริมเนาะผลไม้เสริมก็สักประมาณ2ช้อนโต๊ะหรือถ้าเป็นน้ำก็ 2-4 ออนได้เลย นะแล้วก็เด็กช่วง 10-12 เดือน นะคะอันนี้เริ่มเป็นชิ้นที่เป็นชิ้นมากขึ้นใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กใช้มือนะคะหยิบเข้าปากได้หรือเป็นแท่งให้ลูกจับแล้วก็กัดได้เลย นี่ก็สามารถให้ลูกทานได้นะผลไม้ที่ค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรมีน้ำเยอะๆเหมือนมะละกอเหมือนแตงโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสาลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาทานเขาฟันก็เริ่มขึ้นเยอะก็เขากัดได้เลยนะทานได้ตั้งแต่ประมาณสัก 2-4 ช้อนโต๊ะเลยนะคะสำหรับผลไม้ให้ลูกทานระหว่างมื้อนะจนถึงที่เป็นน้ำก็ประมาณ 2-4 ออนได้เลย นะคะเนาะส่วนบอกแล้วว่าสำหรับน้ำผลไม้น้ำผักผลไม้แปรรูปนะคะ ช่วงต่ำกว่า1ปีก็ยังไม่แนะนำให้ลูกทานนะทานผลไม้สดๆตามฤดูกาลนะคะใหม่ปลอดสารพิษจะดีกว่าแล้วก็ผลไม้ที่มียางหรือมีเม็ดนะคะ ควรเอาเม็ดออกนะหรือว่า ถ้ามียางก็ไม่แนะนำให้ต้องทานนะคะแล้วทานได้ผลไม้หลากสีในระหว่างวันในแต่ละวันเนี่ยก็จะดีมาก นะคะนี่คือ 8 ผลไม้ที่เหมาะสำหรับเด็กอายุ 6 เดือนถึง 12 เดือนนะคะที่นำมาฝากกันสำหรับคุณแม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะคะเมื่อมีคลิปดีๆก็จะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ